ใส่บาตรกันอีกแล้วนะครับท่าน
สวัสดีค่ะ
ดีครับ มากันที่หน้าวัดตึกอีกแล้วนะจ๊ะ
ฉันมีเตาแก๊สอยู่
ไปร้านเจ๊แมวเหมือนเดิม
เหมือนเดิมจ้า
หนาวก็ใส่
อ่ะใส่ไม่หนาว
กับข้าวอะไรเอ่ย ผัดถั่วงอกแดง
ไม่ซีเรียส
วันนี้ของเมนูวันนี้เมนูพิเจอร์จ้าไก่กระเทียมพริกขี้หนูจ้า
ๆนี่อะไรอ่ะ ไก่กระเทียม น้ำพริก
น้ำพริกอ่องจ้ะ นี่จ้า
อือหือ
อืมสดร้อนๆอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยยาผักดองผักกาดดอง
แกยังหยัง
สดร้อนๆ
เดินเจ๊หน่อย ใส่บาตร <laughs> นี่ น้ำพริกอ่อง ไก่ทอดกระเทียม ผัดถั่วงอกเต้าหู้ ต้มจืดผักกาดดอง
ระวังรถ อืม
รอพระนะครับ
คนเราต้องหาเวลาทำอย่างเงี้ยเนาะ